วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี อยู่บุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งมีพระคุณต่ออาตมาภาพอย่างมากมาย และก็มีความจำเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่อาตมาภาพนั้นก็จะต้องเรียกใช้ ในการสร้างบารมีในแต่ละโอกาสในแต่ละเวลา บุคคลท่านนี้นะก็ชื่อว่าคุณโยมลุงหลอด เมื่อครั้งหนึ่งได้ประสบพบเจอ นะจะด้วยเหตุผลแห่งการบังเอิญหรือไม่อย่างไร ก็ ไม่สามารถทราบได้ วันหนึ่งอาตมาภาพเดินลงจากกุฏิเพื่อจะไปบิณฑบาตนอกวัด พอเดินลงจากกุฏิแล้ว แล้วก็ทันใด เหลือบมองไปเลยเห็นคุณโยมลุงหลอดแกนอนอยู่กับ โต๊ะหินอ่อน อยู่ใต้ต้นไม้ แต่ก็ไม่ได้ ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นโยมทั่วไปอาจจะมาพักผ่อน ในวัด ซึ่งก็เคยเห็นเป็นปกติ อาตมาภาพก็ไปบิณฑบาตนะแล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยก็กลับมาที่วัด เมื่อกลับมาถึงวัด นะก็ ฉันข้าวปลาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยในวันนั้นก็มีความตั้งใจนะที่จะไป ไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงเพื่อที่จะลำเลียงไปสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่ แล้วก็นัด คุณโยม นะซึ่งเป็นคนขับรถเอาไว้ แต่ว่าพอถึงเวลานะเขาก็ไม่มาตามนัด โทรไปก็โทรไม่ติด อาตมาภาพเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไร รถมีแต่ไม่มีคนขับ นะก็เดิน พิจารณาหาหนทางอย่างอื่นนะก็ ไม่สามารถที่จะ ทำให้ตนเองนั้น นะคิดออกได้เลยว่าจะได้ใครน้อมาขับรถให้ โทรไปคนนั้นก็ไม่ว่างคนนี้ก็ติดงาน นะก็เลยเดินไปก็ไปเห็น คุณโยมลุงหลอดนี่แหละที่แกนอนอยู่ตรงนั้น นะ ในขณะที่เดินไปก็เดิน โทรศัพท์หาโยมที่จะมาขับรถ หาโยมที่จะมาขับรถให้ไปปล่อยปลานั่นแหละ นะก็เดินโทรศัพท์ไปติดต่อคนนั้นบ้างติดต่อคนนี้บ้างไป ก็ไปเห็นคุณโยมลุงหลอด ก็เลยถาม โยมโยม นะก็เรียกอยู่ประมาณ สามสี่ ครั้ง พอแก รู้สึกตัวแกก็พูดขึ้นมาทันทีทันใดว่าโอ้ หลวงพ่อครับอย่าเพิ่งไล่ผมเลย เมื่อกี้นี้ผมก็เพิ่งโดนวัดนั้นไล่มาผมขอนอนพักสักแป๊บหนึ่งว่าอย่างนั้น นะแกก็ ลุกมานั่งแกก็งวงเงีย ในสภาพวันนั้นเห็นแกก็เมาด้วยนะเมา ก็เลยถามโยม โยมขับรถเป็นไหมช่วยขับรถ นำอาตมาไปปล่อยปลาได้ไหมนะบังเอิญแกก็ขับรถเป็นด้วยแต่ว่า ยังอยู่ในสภาพของความเมาก็พิจารณาดูแล้วว่าโยมเมามากไหม ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มจะ ดีขึ้นแล้วครับ พระอาจารย์ว่างั้น ผมคิดว่าแต่พระอาจารย์จะมาไล่ผมเหมือนกับวัดนั้นว่าอาตมาภาพไม่เคยไล่ใครหรอกโยม โยมจะมาพักผ่อนในวัดก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่อาตมาภาพนั้นก็มีความ ประสงค์ว่าจะไปปล่อยปลาวันนี้ โยมพอจะขับรถได้ไหม อ่ะแกก็บอกว่าขับได้ครับขับได้ผมก็มีรถอยู่คันหนึ่งที่บ้าน เอาอย่างนั้นก็พอดีเลยโยมพอไปได้นะแต่ว่าวันนั้นก็ก็ยอมรับโดยความจริงแหละนะถ้า ถ้าเกิดท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาเป็นตัวอย่างก็คือว่าการขับรถโดยอยู่ในสภาพมึนเมานะซึ่งมันผิดกฎหมาย นะก็จะ อาจจะประสบอุบัติเหตุได้นะ แต่มันมีความจำเป็นแล้วอาตมาภาพก็ให้คุณโยมล้างหน้าแล้วก็ดูสภาพ ของคุณโยมสักพักหนึ่งว่าจะไปได้ไหมแต่ก็ดูสภาพในวันนั้นก็ แกก็เริ่มที่จะส่างแล้วแหละนะก็คือ นั่งอยู่ก็ นานพอสมควรแล้วก็ให้แกล้างหน้าให้แกกินข้าวปลาอาหาร เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ แกก็ขับรถนำไปปล่อยปลา เมื่อปล่อยปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ได้ถามชีวิตของคุณโยมนะแกก็มีความผิดหวังเสียใจกับครอบครัวนะ ก็เลยเข้าใจแกว่าที่แกเมาเพราะอะไรนะ อย่างนั้นก็ แกก็ ปวารณาตัวว่าถ้าพระอาจารย์จะไปทำบุญปล่อยปลาหรือสร้างบารมีที่ไหนช่วยบอกผมด้วย นะ จะขึ้นเขาลงห้วยก็ช่วยด้วยสามบาทประมาณนี้ก็คือไปไหนไปกัน แล้วแกก็ตั้งใจปวารณาตัวนะเพื่อที่จะรับใช้ในการสร้างบารมีช่วยขับรถให้นำไปปล่อยปลาหรือไปสร้างบารมีที่วัดใดก็ตาม นะตั้งแต่นั้นมาก็ให้คุณโยม ลุงหลอดโกนหัว นะเพราะว่าเป็น โอกาสหนึ่งแล้วแหละที่เราจะได้ นะมีสตินะ นะก็ให้ หยุดเหล้าให้เลิกเหล้า นะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะตั้งแต่นั้นมาก็มีคุณโยมลุงหลอดนี่แหละที่เป็น คนขับรถให้อาตมาภาพ แล้วก็ นำไปปล่อยปลาที่เขื่อนลำตะคองหรือจะไปที่จังหวัดใดก็ตามคุณโยมลุงหลอดก็มาขับรถให้แต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะ รู้จักคุณโยมลุงหลอดมานี่ก็หลายปี ไม่เคยเห็นคุณโยมลุงหลอดขอปัจจัยจากอาตมาภาพ ประการที่สองอาตมาภาพ หยิบปัจจัยแล้วก็ให้แกแกก็ไม่เคยเอาเลย นะต้องยัดใส่กระเป๋าเสื้อแกก็ดึงออกอีกแล้วก็วางคืน ยัดใส่กระเป๋ากางเกงนะยัดใส่กระเป๋ากางเกงแกก็ไม่เอา คือให้เงินเมื่อไหร่แกก็ไม่เอาเลยตั้งแต่นั้นมาถึงวันนี้ก็หลายปีนะไม่เคยเห็นคุณโยมลุงหลอดแกเอาเงิน นะบางทีอาตมาภาพอยากจะฉันอาหารนะคุณโยมลุงหลอดช่วยไปซื้อให้หน่อย แกซื้อมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็เอาเงินของแกนั่นแหละออกค่าใช้จ่ายให้อาตมาภาพก็ยื่นให้เอาค่า ค่าอาหาร แล้วก็ค่า น้ำมันรถค่าเสียเวลาของคุณโยมลุงหลอดแกไม่เอาสักบาทเลยนี่ก็แปลกดีเหมือนกัน โอ้คงจะเป็นเพราะบุญที่เราได้สร้างทำเอาไว้ให้เราได้ประสบพบเจอคนที่ มีความกตัญญูก็เป็นคนที่กตัญญูมากและก็เป็นคนที่มีความซื่อตรงมาก เอ่อก่อนที่จะมาเจอคุณโยมลุงหลอดนะอาตมาภาพก็มีคนมาขับรถให้นี่ก็ ก็หลายคน นะคิดว่าน่าจะเกินห้าคนคนไหนว่าง คนไหนติดงานนะก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป แต่ว่าทุกคนที่ได้กล่าวมาเนี่ยที่ขับรถอาตมาภาพก่อนจะมาพบเจอคุณโยมลุงหลอด คนเก่าๆนี้อาตมาภาพบอกตรงว่า นะต้องจ้างนะต้องจ้างจะไปปล่อยปล่อยปลานี่ก็จ้างไป บางคนก็ให้ไม่รู้จักพอขอไม่รู้จักเวลานี่ก็มีแต่ส่วนมากแล้วก็ ต้องจ้างนะจ้างแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะเราก็สบายใจด้วย แต่พอมาเจอคุณโยมลุงหลอดเนี่ยคือแปลกไปเลยนะ ท่านไม่เอาเงินทองไม่เอาปัจจัยแล้วก็ ท่านก็มีความสุขแกบอกว่าผม แม้จะไม่มีเงินร่วมสร้างความดีกับพระอาจารย์นะแต่ว่าก็ขอช่วยด้วยกำลังกายนี่แหละ นะมาขับรถให้นะบางวันแกก็นำปัจจัยส่วนหนึ่งของแกที่แก วิ่งมอเตอร์ไซค์วินนี่แหละนะแกก็ได้ปัจจัยมาร่วมกับอาตมาภาพมาสร้างบารมีก็หลายครั้ง ก็ถือว่าคุณโยมลุงหลอดนี้เป็นผู้ที่มีพระคุณต่ออาตมาภาพเป็นสะพานบุญนำพาอาตมาภาพไปปล่อยปลา ไปสร้างคุณงามความดีในแต่ละโอกาสในแต่ละเวลา นะถ้าไม่มีคุณโยมลุงหลอดนี่ก็ โอ้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ก็ถือว่าคงจะเป็นพระบุญนะ บุญเก่าคราวก่อนที่เคยได้สร้างสมอบรมกันเอาไว้นะคุณโยมลุงหลอดก็จึงได้มา ร่วมแล้วก็ มาคอยรับใช้แล้วก็คอยเป็นสะพานบุญ นำอาตมาภาพ นะ ไปปล่อยปลา แล้วก็ช่วยขับรถไปทำ ธุระต่างๆนะซึ่งเป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนา นะก็ขออนุโมทนากับคุณโยมลุงหลอดเน้อนะอนุโมทนา นี่แหละโยมความดีนะเราก็สร้างทำไป ความดีก็ให้ไป พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม นะ อาตมาภาพนี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะก็ สร้างคุณงามความดีไปนะวันหนึ่งรถ น้ำท่วมแล้วงูก็เข้าไปในรถนะสามเณรก็ช่วยกัน ค้นหางูก็เลยไปรื้อเบาะออกเบาะก็เสียหายหมดนะก็ต้องไปทำเบาะใหม่ เมื่อไปทำเบาะก็ไปถามร้านทำเบาะเขาเห็นสภาพเขาก็บอกว่า คิด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะก็เลยบอกโยมว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวอาตมาภาพ นะจะมาทำเบาะร้านนี้นะเดี๋ยวอาตมาภาพนำรถไป ซ่อมสักแป๊บหนึ่งก่อนนะก็นำรถไปซ่อม นะถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างอะไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นอยู่ๆก็มีโยมคนหนึ่งนะ แกนำรถมาปะยางพอดีเห็นรถอาตมาภาพ นะ แกก็เลยแนะนำ นะพระอาจารย์ลองไปทำเบาะอยู่ร้านนู้นเนอะ นะบอก เป้าหมายชัดเจนอาตมาภาพเมื่อ ดำเนินการเรื่องรถในการ ซ่อมแซมในบางส่วนที่สึกหลอ นะหรือว่าในบางส่วนที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จสับเรียบร้อยก็ไปตามที่เขาบอก ไปก็ไปพบเจอกับคนใจบุญ เขาเห็นสภาพเบาะเสร็จเขาบอกว่าผมขอทำให้พระอาจารย์สามร้อยบาทก็แล้วกัน โอ้นี่บุญกุศลเราได้ไปเจอคนที่ ดีกว่า นะเขาพูดดีต้อนรับดีมากเลยนะแล้วก็ เย็บเบาะเสร็จสับเรียบร้อยนะสามร้อยบาท ก็นี่สังเกตให้เห็นว่าบุญก็เป็นประมาณนี้แหละนะบางทีเราจะเดินทางไปไหนก็ตามนะก็จะให้เรา พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม โยมทำงานก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีงามเจอกัลยาณมิตรที่ดี นะคนที่ เห็นแก่ตัวคนชั่วก็จะหลีกหนีเราไปโดยปริยายนะเราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะจะไปไหนก็ตามจะไปสู่ นะเป้าหมายได้อย่างรอดปลอดภัยในการเดินทางนี่ก็คือความดีนะก็ขออนุโมทนาเจริญพร